โพชฌังโค สติสังขาโต
ธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเกรัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวาน
สาธรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา